ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ติดตามความคืบหน้านะคะ พบขยะสารพิษค่ะ เพิ่มอีก1จุด เจ้าหน้าที่นะคะตำรวจเนี่ยเข้าตรวจและก็อายัดค่ะ พร้อมแจ้งความ เขาเรียกอะไรความร้องทุกข์ของเจ้าของที่ดินค่ะ ในเมื่อมีความผิดนะคะ ในการครอบครองวัตถุอันตรายสารปนเปื้อนค่ะ แล้วก็ขณะนี้ค่ะสถานีตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังรวบรวมหลักฐานจับกุมอยู่ค่ะ นายมโนรัตน์ ฤทธิ์เต็มนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เจิมสมนายกเทศมนตรีตำบลเขาพญาเดินดงและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบภายหลังพบกองขยะสารพิษ1จุดที่บริเวณบ้านหนองที่บริเวณบ้านของนางจำเนียนค่ะขวัญตาหมู่ที่5ตำบลพัฒนานิคมเขตเทศบาลตำบลเขาพญาเดินดงอำเภอพัฒนานิคมในจังหวัดลพบุรีค่ะในเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าเป็นขยะสารพิษที่ลักลอบขนย้ายมาจากพื้นที่ข้างนอกนะคะมาทิ้งในพื้นที่เอกชนหมู่ที่4ซอย11ค่ะสายโทจัตวานนะคะเขตพื้นที่ตำบลดีรังค่ะอำเภอพัฒนานิคมซึ่งเป็นสารพิษชนิดเหลวค่ะที่นำมากองไว้และสภาพเนี่ยมีการไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติมีกลิ่นเหม็นและเป็นสีสนิมค่ะ
นั่นครับก็อย่างที่คุณณัฐาเรียนให้ทราบแล้วก็มีการอายัดนะครับเสริมคันดินป้องกันสารพิษไหลลงสู่แม่น้ำสาธารณะเพราะสำคัญสุดเลยแหล่งน้ำตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับเขื่อนสำคัญในส่วนของใกล้ๆภาคกลางคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ทางด้านคดีความรวบรวมหลักฐานครับรอผลพิสูจน์ทางด้านควบคุมมลพิษกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยรวบรวมหลักฐานเสร็จก็ขออนุมัติหมายศาล จับเจ้าของที่ดินครับและทำการขยายผลที่มาของขยะสารพิษดังกล่าวครับมีเสียงของทางด้านของนายอำเภอพัฒนานิคมไหมครับ
ของบ่อแรกเนี่ย ได้ให้ทาง ผู้ที่ครอบครองเจ้าของที่เนี่ยนะครับนะได้มีการทำเป็นคันกันไว้แล้วก็ทางเทศบาลแล้วก็ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยได้มีการทำแนวเชือกกั้นนะครับเพื่อไม่ให้มีการลักลอบขนสิ่งปฏิกูลเนี่ยออกนอกพื้นที่นะครับส่วนจุดที่2นั้นนะครับที่หมู่ 5 ตำบลพนานิคมนั้นได้ให้ ผู้ที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยนำรถแมคโครในการทำคันดิน กั้นนะครับเพื่อไม่ให้มีน้ำเนี่ยไหลไปยังพื้นที่ที่เป็นลุ่มต่ำนะครับนะ แล้วก็ มีการควบคุมเขตไม่ให้มีการขนย้ายสิ่งปฏิกูลที่นำมานะครับไว้ในพื้นที่ เป็น สิ่งปฏิกูลที่มาจากนอกพื้นที่แน่นอนครับไม่ ได้อยู่ในพื้นที่ครับ